สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาให้อาหารนกที่สวนสาธารณะกันค่ะ นกกัน เฮ้ย ให้อาหารนก นี่จะเป็นสวนสาธารณะ ว่าวันทีฮิว ตรงนี้จะมีหอดูดาวด้วยค่ะ อันนี้เด็กนักเรียนมา ทัศนศึกษา ลมแรงๆ ลมแรง ที่นิวซีแลนด์ <laughs> ที่นิวซีแลนด์ เดือนนี้เริ่ม <laughs> ปีเตอร์วิ่งตามถุง <laughs> เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เดือนหน้าจะเป็นหน้าหนาวของนิวซีแลนด์นะคะ <laughs> ลมพัด คนเกษียณก็จะประมาณนี้นะคะ เดินเล่นชมนกชมไม้ ออกกำลังกายบ้าง นก
They're eating the
I think you can have a morning.
They're eating the Weet-Bix.
Really?
Huh?
Really?
Yeah, look at them. They're the ones that eat all the Weet-Bix.
Wow. เอาซีเรียลมา
Yeah, they love it. Yeah, see? Cereal.
โซนา
Huh?
โซนาทา
Yeah, Sultana Bran.
โซทานา ที่มันแตกๆอะค่ะ เอามาให้นกด้วย
Those are little sparrows.
กินด้วย <laughs> เด็ก มาดูนกด้วย
We're the ones.
<laughs> โอ้ Oh my god.
It's off on my shoe, look.
<laughs> กลัวเลย Hey.
Wait.
Hey. Hello. Hello. Oh my god, darling. <laughs> พอแล้ว เยอะ โอ้ย darling เจอแกล้งนก
They're not scared, man.
อ้าวทำไมนกกลัวเลย
They're amazing. These the little sparrows are coming in.
ว้าว โอ้ ตัวน้อย darling
Yeah.
นกกระจิบมา Spiral เหรอ What you call
This one, sparrow.
Spiral?
Yeah, this one here,
นกกระจิบ บ้านเรา
he hopped on my foot. He just walked on my foot.
Darling, the white thing, can you have get them a little bit gone.
My knee.
อ๋อ หมดแล้ว ขนมปังนะคะ มาให้นกหนูอ๋อ ไปแล้ว <laughs> เด็กคิด
ธรรมชาติสวยงามนะคะเพื่อนๆ
โอเค
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันและกันค่ะ ค่ะ Pete&Da นะคะ จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆเช่นกันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
They don't worry about things like that. You've got someone behind you.
<laughs> โอ้โอ้ behind me <laughs> ไปแล้วนะคะ
He's looking for more food.
จะเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เอาภาพลม
Some more down.
มาฝากใบไม้เปลี่ยนส
See, they're eating Sultana Bran, darling.
ี
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้ อจ้า
They love it. See, they're picking it like seeds. Sorry, little bird, there's no more.
See you next video. บ๊ายบายค่ะ.